สวัสดีค่ะ ก็เอามา สองพันเจ็ดร้อย นะ อยากเกมที่แล้วมันไม่ได้ไม่เป็นไรเราเริ่มเท่านี้ไปเลยละกัน อ่าโอเค ได้คืนแล้ว ได้ราชาตัวเดียวก็คือได้คืนเลยนะคะ เพราะสองเกมมัน ห้าพันสี่ร้อย เนาะ เราก็ต้องไปต่อก่อนแหละ เพิ่งจะแบบ ได้ตัวเดียวแล้วออกเลยงี้ แล้วต้นเกมด้วย อืม ตอนฉันตีมันไม่ได้ไง อ่ะ ทีนี้ตีอะไรไม่เข้าเลยนะคะ เข้าให้ให้สักตัวแน่ ก็คือที่ได้มาไม่เหลือแล้วนะคะตอนนี้ ขอหน่อยจ้า กลับขึ้นไปให้หน่อยจ้า เล่นต่อแล้วเป็นอย่างเงี้ยเหรอน่าเบื่อมากเลย คือใจมันก็อยากจะเลิกแหละ ฉันตีมันไม่เข้าอ่ะแก เข้าให้ ก็คือไม่เข้าเลยนะทีนี้ คือแบบจะให้เราไปนั่งขยี้บางทีอ่ะ เออ เราต้องกลับขึ้นไปหกอ้าว ได้มาสองตัวติดไปเลยสิคะ เลิศ เลิศ เราเก็บแต่ตัวเล็กๆมาให้มันถึงหมื่น เราก็สบายแล้วนะ มันไม่เข้าให้นะ แล้วก็ตีไปเผื่อมันเข้า เออ ยังได้มันหน่อย อ่ะ ทีนี้ไม่เข้าเลย ว่าแบบ เอ๊ะจะตีชิวๆ เข้าให้หน่อยแม่ โอเค ขึ้นมาเป็นหมื่นหนึ่ง เมื่อกี้เราเราก็คืนเท่าไหร่นะ สองเกม สองพัน สี่พัน ห้าพัน ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ ตอนนี้เท่ากับเราได้อยู่ หกพันกับอีกหนึ่งร้อย เราพอแล้วดีกว่า เราอย่าไปซ่าให้มันมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ